สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ช่องเตย 5G Thailand นะคะ ซึ่งวันนี้เตย จะทำคลิปตอนนี้ค่ะว่า วันนี้ โรงเรียนเตยเปิดเทอมแล้วค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกดกระดิ่งเพื่อไม่แจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้น่ะ เตย อยากจะให้ทุกคน ได้เข้าใจว่าเตย กำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ด้วยแล้วเราไปชมกันเลย ซึ่งตอนนี้เตยจะมาทำ คลิปตรงนี้นะคะว่าแถวเนี้ย รู้สึกดีขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้เตยทำคลิปอะไรก็เดี๋ยวเตยจะทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวเตยจะเล่าให้ฟัง เรื่อง เรื่องของ SCP ที่เป็นบ่อน้ำเลือด คือว่าเตยกำลังสืบอยู่ เตยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า เตยแค่เตือนไว้เพื่อให้ทุกคน ระวังตัวไว้ เพราะว่าถ้าไม่ระวังตัวไว้ ทุกคนอาจจะ ตกอยู่ในภวังค์หรือว่า ไม่สิ หรือว่า ทุกคนจะถูกฆ่านั่นคือ SCP ที่เป็นปลาหมึก แล้วก็ SCP ที่เป็นเสือไฟเสือน้ำแข็ง ทุกคนต้องระวังเหมือนกัน แม้แต่ 6.2 ก็เหมือนกัน ทุกคนต้องระวังให้หมดเลย แต่ยกเว้นเตย เตยจะสามารถเข้าไปสืบได้แต่ทุกคน ต้องระวังตัวไว้นะคะ ถ้าทุกคนระวังตัวไว้ให้ดีก็รับรองทุกคนจะปลอดภัย และทุกคนจะได้1คะแนนเต็ม แต่เตยรู้สึกผิดปกติว่าทำไมเตยถึงได้ทำคลิปตอนนี้ เพราะว่าเตย กำลังยุ่งอยู่กับ เสื้อผ้าน่ะ ถ้าทุกคนอยากให้เตยช่วยอะไรก็ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาด้วย เพราะว่าเตยรู้สึก แปลกๆนะ แต่ถ้าว่าถ้าทุกคนคิดอะไร แบบนี้เห็นด้วยกับเตยก็ เตยขอไม่ว่ากันนะ เพราะว่า รู้สึก ตกอกตกใจมากค่ะว่าปีหน้าปี65แล้ว แต่เตยต้อง สืบมาให้ได้เลย ว่าที่นั่นมีอะไรบ้างเยอะๆเลย เตยจะถ่ายรูปมาลง คลิปเลย แล้วสิ ว่า scp049 หรือหมอกระดำอ่ะจะมา วิ่งมาฆ่าไหม ซึ่งเตยอยากท้าหมอกระดำเลยว่า ขอท้าให้หมอกระดำ ทำคลิป ที่แปลกๆมากที่สุด แต่ถ้าเขาทำได้ก็ เตยสัญญาว่าเตย จะยอมรับทั้งหมดเลย แล้วดูสิ ว่าเขาจะมาเผือกไหม